สวัสดีชาว SJ88 Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแชร์เรื่องคุณลูกค้าผู้น่ารักอีกแล้วบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่มีเจตนาจะแบบประจานคุณลูกค้าอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าไม่ได้มีการเปิดเผยว่า คนที่พูดถึงเป็นใครอะไรยังไงแต่เป็นการเหมือนอะไรวะแชร์ว่ามึงขายของนะวันหนึ่งมึงได้เจอลูกค้าอย่างนี้ แน่นอนมึงทำใจไว้เลยลูกค้าแปลกๆแบบเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน คลิปนี้แม่งฮาแน่นอนไอ้เหี้ย ขำท้องไส้ระเบิด ก็มีอยู่ว่ามีลูกค้าคนหนึ่งว่าไอ้ห่า สั่งของกูมาชิ้น สั่งของให้ชื่อที่อยู่มาโดยปกติถ้าสั่งของ ไม่บอกจำนวนชิ้นกูจะถือว่าได้สั่งชิ้นเดียว อีตอนนั้นกูก็ แจ้งไป ยอดเท่ากับ1ชิ้นนะครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักเขาก็ทักมา สั่ง3ชิ้นค่ะกูก็โอเค3ชิ้นครับยอดเท่านี้นะครับเก็บปลายทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกไม่ได้แจ้งยอดตอนสุดท้ายเขาแจ้งมา3ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค กูก็บอก3ชิ้นก็3ชิ้น เพราะว่ากูก็ยังไม่ได้ส่ง พอวันนี้มา มีปัญหาแล้วจ้า ทักกูมาว่า อ้าวทำไมส่งมาชิ้นเดียวสั่งไป3นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บตังค์ในราคา3ชิ้น ตอนแรกกูก็สตันด้วยไอ้เหี้ยกูก็ไปเอาเบอร์โทรนี่ไปเช็คเลยดูไอ้เหี้ยกูเก็บตังค์ไป3แล้วก็ดูจากขนาดกล่องที่เขาคิดตังค์นะ มันก็เก็บตังค์ไป3คือถ้าเกิดกูปัญญาอ่อนหรือกู ถึงขนาดที่ว่าเขาสั่ง3ชิ้น มันก็ควรจะแพ็คลงในกล่อง เขาสั่ง3ชิ้นแล้วกูส่งไปให้เขาชิ้นเดียวกูก็ควรจะแพ็คลงในกล่องชิ้นเดียวใช่ปะ แต่เนี้ยกูดูแล้วขนาดกล่องอ่ะมันคือกล่องของ3ชิ้น กูก็เอ้ยเหี้ย กูก็ไม่น่าจะถึงขนาดว่า เอาของชิ้นเดียวไปใส่ในกล่อง3ชิ้นเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะตอนแพ็คมันต้องใส่ bubble เยอะเป็นปกติเพราะว่ากูใส่เวลากูแพ็คของอ่ะกูต้องแบบเขย่าดูว่ามันคอนมันมีเสียงอะไรเปล่าเพราะว่ากูจะให้มันแน่นๆกล่องอะไรอย่างเงี้ย กูก็ดูแล้วไอ้เหี้ยถ้าเกิดสั่ง3แล้วกูแพ็คไป2กูยังพอเชื่อแต่นี่สั่ง3แล้วกูแพ็คไป1กูก็บอกว่าลูกค้าครับ ลูกค้ารบกวนถ่ายกล่องให้ดูหน่อยครับ ถ่ายกล่องรวมทั้งของในกล่องพวก bubble อะไรนะครับ เพราะว่ากล่องที่ผมส่งให้ลูกค้ามันเป็นกล่อง3ชิ้น มานี่เร็ว มานี่เร็ว หมาไปกัดเขาอีกแล้ว กูก็บอกว่าเฮ้ย ลูกค้า รบกวนถ่ายกล่องให้ดูหน่อย เอาในกล่องถ่ายให้หมดเลยนะ bubble อะไรอะ เพราะว่าถ้าเกิดกูส่งไปชิ้นเดียวจริงขนาดกล่องมันเท่ากับ3ชิ้นใช่ปะกูส่งไปชิ้นเดียวจริง bubble อ่ะมันต้องมีเยอะผิดปกติ คือการ bubble อ่ะร้านกูอ่ะจะฉีกเป็นสไตล์กูจะฉีกแบบกูจำได้ว่ากูฉีกยังไงอ่ะ กูก็ลูกค้าครับรบกวนถ่ายให้ดูหน่อย เพราะของลูกค้ามัน3ชิ้นโดยปกติอ่ะ3ชิ้นมันจะเท่ามันจะพอดีกล่องพอดีไง 3 ชิ้นนะมันจะพอดีกล่องสินค้ากูอ่ะมันจะพอดีกับกล่องไปรษณีย์กล่องพัสดุ ซึ่งมันไม่ต้องถ่าย bubble คือถ้าเกิดอีลูกค้าถ่ายมา แล้ว มี bubble กูโอเคไอสัตว์สินค้านั้นไม่ใช่3ไม่ได้กูไม่ได้ใส่ไป3ชิ้น แต่ถ้าเกิดถ่ายกล่องมาแล้วไม่มี bubble สมมติถ่ายกล่องมาแล้วมีชิ้นเดียว แต่ไม่มี bubble อ่ะแสดงว่าอีลูกค้านี่แม่งหลอกกูแล้ว อีลูกค้านี่จะชักดาบกูแล้วจะประมาณว่าไอ้เหี้ยกูส่งไป3แล้วจะโมเมว่ากูส่งไป1แล้วจะเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดกูส่งไป1ชิ้นจริง กู ลูกค้ามันก็ต้องมี bubble ของร้านกู ซึ่งเป็นจำนวน1เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่กูจะส่งของชิ้นเดียวในกล่อง3ชิ้นไป เพราะว่ามันจะคอนอย่างที่กูบอกกูแพ็คเองกับมือกูแพ็คเสร็จกูจะเขย่าเขย่าดู ถ้าใส่ชิ้นเดียวไปมันเขย่าแล้วมันรู้ว่ามันไม่แน่นกล่องอะไรอย่างเงี้ยกูก็ลูกค้ามึงรบกวนมึงถ่ายให้ดูหน่อยนะ ถ้าเป็นจริง ๆ กู อันนั้น กูยินดีเลย กูยินดีส่งไปให้ใหม่ แล้วสักพักลูกค้าก็บอกว่า ก็หายเงียบไปพักนึง แล้วก็กลับมาบอกว่า โอเคค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ พอดีตอนแรกที่บอกว่า1ชิ้น เพราะว่ามันเป็นการเข้าใจผิดด้วยไอ้เหี้ย คือลูกค้าเขาสั่งกู3ชิ้นก็จริงใช่ปะเวลาส่งอ่ะ กูก็ส่งสินค้าให้3ชิ้น แต่ลงใน1กล่องไง แต่ลูกค้ามันดันไปถาม คนส่งว่ามีกี่ชิ้นคะ สินค้ามีกี่ชิ้นคะ แล้วคนส่งเขาเคยนึกว่าจำนวนพัสดุว่ามีกี่ชิ้น ไอ้คนส่งมันก็ตอบว่า1ชิ้น คือลูกค้าสั่งสินค้ากูไป3ชิ้นอ่ะมึงตามไม่ทันนะ ลูกค้าสั่งสินค้ากูไป3ชิ้น แต่3ชิ้นนั้นนะกูก็ต้องรวมลงไปในกล่องเดียว แล้วก็ส่งไปใช่ปะ แล้วลูกค้าแม่งทะลึ่งไปถามบุรุษไปรษณีย์ถามไอ้คนส่งว่ามีกี่ชิ้นคะอะไรอย่างเงี้ย คนส่งเขาก็ต้องบอกว่ามีชิ้นเดียว เพราะว่ามันมีกล่องเดียวไง มีกล่องเดียวเขาก็ตอบว่ามีชิ้นเดียว เพราะว่าถ้าเกิด คำว่ามี ถ้าเกิดจะตอบว่ามี3ชิ้นหมายความว่ากูส่งไป3กล่องไอ้เหี้ยส่งไปทำเหี้ยอะไร3กล่องกูก็รวมไปในกล่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไปถามว่ามีกี่ชิ้นคะ คนส่งมันก็ตอบแบบมันก็ถูกของมันนะว่าก็มีชิ้นเดียวอ่ะมีการนำส่งชิ้นเดียว ราคา400กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้ามันก็มาโวยกูเดียวบอกว่าอ้าวอีห่า ไหนมึงบอกว่ามึงส่งกูสั่ง3มึงทำไมส่งมาชิ้นเดียว กูไปถามคนส่งคนส่งบอกว่ามาชิ้นเดียว สรุปก็เป็นเรื่องเข้าใจผิด คือลูกค้าแม่งไปถามคนส่งว่ามีกี่ชิ้น คนส่งก็บอกว่ามีชิ้นเดียว หมายถึงมีกล่องเดียว มีกล่องเดียวที่มาส่งให้ลูกค้าลูกค้าก็เลยเข้าใจว่ากูใส่ไปกล่องเดียว แต่สุดท้ายแกะกล่องก็ในนั้นแม่งก็มี3อันนะเฮียเขาก็ขอโทษค่ะกูเข้าใจผิดกูยอมรับแล้วกูไม่เป็นไรกูให้อภัยกูสงสารลูกค้ากูอะหรือว่ากูสงสารกูเองวะหรือกูสงสารไปรษณีย์กูสงสารใครดีวะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน เนี่ยคุณเดี๋ยวจะมีช่วงลูกค้าแปลกๆมาเล่าให้ฟังอีกแม่งเคยเจอป่ะล่ะแม่งตอนแรกกูเอ้ยเฮียแม่งกูส่งผิดนี่วะเพราะว่ามันมีกรณีก่อนหน้านี้มีกรณีที่กูส่งผิดไปจริงๆ คือลูกค้าสั่ง i3 เอ้ยลูกค้าสั่ง i7 แล้วกูส่ง i3 ไปเฮียแปะ คงผิดตอนแพ็คอะเขาถ่ายมา กูส่งผิดกูก็ส่งอันใหม่ไปให้แล้วก็ยกอันเก่าไปให้เขายก CPU i3 ให้กูก็ส่ง i7 ไปให้อะไรประมาณเนี้ยอันนี้กูก็นึกว่าไอ้เหี้ยกูเป็นเคสนั้นอีกนะแต่เคสนี้มันไม่ได้ส่งผิดชนิดเงี้ยมันส่งผิดจำนวนซึ่ง การโอกาสส่งผิดจำนวนมันยากกว่าผิดจำนวนก็เคยส่งผิดอยู่นะแต่มันผิดจำนวนตรงที่ไอ้ใบปะหน้าไงใบปะหน้าลูกค้าเขาสั่งมาราคา6ชิ้นแต่กูเขียนคือราคา6ชิ้นนี่แหละแต่กูเขียนไปปะหน้าแค่4ชิ้นว่าคูณ4ชิ้นตอนแพ็คกูก็ไม่ได้มองราคาไงมันก็ แพ็คไปแค่4ชิ้น มันเคยใส่ผิดจำนวนไปจริงอ่ะแต่ผิดในระดับใบปะหน้ากูทำใบปะหน้าตอนพิมพ์ในไลน์ผิดคือกูพิมพ์ใส่ไลน์แล้วกูพิมพ์ผิด ไปพิมพ์4ชิ้นทั้งที่มันต้อง6ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่กูดูในไลน์กูก็ใบปะหน้า3ชิ้นนะไอ้เหี้ยกูไม่น่าจะทำอะไรผิด แล้วขนาดกล่องมันก็ไม่น่าผิดแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดไอ้เหี้ยมีกี่ชิ้นคะไอ้เหี้ยไปถามไปบุรุษไปรษณีย์เขาก็บอกว่ามีชิ้นเดียวเดียวไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรแม่งจะสั่งสินค้า3ชิ้นจะส่ง3กล่อง3อันให้เสียค่าส่ง3เท่าวะแม่งก็งงๆกันไปชิบหายปวดหัวเลยกู คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ